สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะคะ วันนี้ก็มาเจอพบกันอีกแล้วในบทเรียนประเภทของเครื่องดนตรีสากลนะคะอ่าช่วงนี้เราก็ยังพบปะในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของครูข้าวตูกันก่อนนะคะ ทีนี้บทเรียนในวันนี้ เราเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีสากลเนาะดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรกับบทเรียนคราวที่แล้วเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยจ้า อ่าเด็กๆดูตามครูไปเลยนะลูกเนาะ ประเภทของดนตรีสากลนะคะ เราแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ได้แก่ประเภทเครื่องสายนะคะ สอง ประเภทเครื่องเป่าลมไม้ สาม ประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง สี่ ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ และสุดท้าย ห้า ประเภทเครื่องตีกระทบ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละประเภทกันนะลูกเนาะว่ามันแบ่งประเภทกันอย่างไร แล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างไร มีลักษณะโดยเฉพาะอย่างไรอ่ะไปดูกันเลยจ้า หนึ่งนะคะ ประเภทเครื่องสายเนาะอ่าคราวที่แล้วเกี่ยวกับดนตรีไทยนะคะลูก เครื่องสายครูบอกแล้วว่า อะไรที่มีเครื่องสายเนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างคือเครื่องดีดกับเครื่องสีใช่ไหมลูกเนาะแต่ส่วนดนตรีสากลเนี่ยเขานำสองประเภทนี้มารวมกันทั้งดีดแล้วก็สีคือพูดง่ายๆนะลูกเนาะอะไรเครื่องไหนที่มีสายอ่ามันจะอยู่ในประเภทแรกก็คือประเภทเครื่องสายทั้งนั้นเกี่ยวกับดนตรีสากลนะลูกเนาะอ่าอย่าสับสนกับดนตรีไทยนะคะทีนี้เครื่องสายนะลูกเนาะเช่นเดิมเหมือนดนตรีไทยเลยทำให้สายสั่นสะเทือนแล้วก็ทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะคะซึ่งสายก็จะมีทั้งลวดแล้วก็ทั้งเอ็นเนาะแตกต่างกันไปแล้วแต่วัสดุนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนเนาะยกตัวอย่าง เครื่องสี ครูบอกแล้วเครื่องสี อ่ะเกี่ยวกับ เกิดเสียงโดยการสีใช่ไหมลูกสีแตกต่างกับการดีดตรงที่เครื่องสีจะมี ใครจำได้ไม้ที่ใช้สีอ่าคันชักนะคะจะมีไม้คันชักจำได้ไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตวงให้เด็กๆดูอีกสักรอบนึงนะคะ อ่าไม้คันชักตรงนี้จำได้ไหมเอ่ยอ่าหลายๆคนจำได้นะคะ อ่ามาดูก่อนทีนี้สองสองประเภทนี้ทั้งดีดแล้วก็สีเนี่ยจะมารวมกันในเครื่องประเภทเครื่องสายนะคะอ่ามาดูเนาะแต่ละเครื่องเดี๋ยวครูจะพาไปรู้จักกันเลยนะลูกเนาะใหญ่ที่สุดเลยสำหรับเครื่องสีเนี่ยดูสีหน้าตามันเหมือนกันเลยนะคะอ่าครูลบตรงนี้ก่อนหน้าตาเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่แตกต่างที่ขนาดนั่นเองนะคะเล็กที่สุดด้านนี้อ่ะมาดูด้านเล็กที่สุดด้านขวาก่อนนะคะ ด้านขวาตรงนี้นะลูกเนาะ วิไวโอลินนะคะไวโอลินอ่าเวลาเล่นเขาก็จะไว้บนบ่าเด็กๆหลายคนเคยเห็นเนาะอ่ามาดูตัวที่สองใหญ่ขึ้นมานิดนึงวิโอลานะคะเล่นก็จะใช้วางบนบ่าเช่นเดียวกันนะคะเหมือนไวโอลินเลยแต่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะต่อไปเชลโลตัวนี้นะคะเชลโลมีขนาดใหญ่นะคะผู้เล่นจะต้องนั่งเล่นแล้วก็พิงวางพิงที่ขานะคะวางพิงที่หน้าหน้าขานะคะแล้วก็สีอ่ามาดูตัวใหญ่สุดเลยผู้เล่นก็จะต้องยืนเล่นแล้วนะคะใหญ่บางคนใหญ่เท่าตัวผู้แสดงเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือดับเบิลเบสนะคะดับเบิลเบสอ้าวไล่อีกทีหนึ่งไวโอลินนะคะวิโอลาเชลโลและสุดท้ายดับเบิลเบสนะคะลักษณะเหมือนกันเลยแตกต่างกันที่ขนาดอ่าอันนี้เป็นเครื่องอ่า ใช้วิธีการสีนะคะต่อไปนะลูกเนาะ อ่าเรามาดู เครื่องดีดกันบ้างที่เกิดเสียงโดยการดีดนะคะเบนโจนะคะตัวนี้ชื่อว่าเบนโจก็คล้ายๆกีตาร์บ้านเรานั่นเองนะคะอ้าวฮาร์ฟนะคะอันนี้เหมือนนักเรียนเคยเห็นคิวปิดไหมตัวที่ ในฝรั่งเด็กๆไป search ก็ได้เนาะตัวเขาจะมีในเทพนิยายเนี่ยเขาจะเล่นเครื่องดนตรีประเภทนี้อยู่เนาะเราเคยได้เห็นในเทพนิยายเนาะเขาจะเล่นเขาเรียกตัวคิวปิดก็เล่นตัวที่เป็นเทพแห่งความรักอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยก็คือกีตาร์นั่นเองนะคะ จำไว้นะลูกเนาะเครื่องดนตรีสากลรวมเป็นประเภทเดียวกันทั้งเครื่องดีดเครื่องสีเรารวมเป็นประเภทเครื่อง สายนะคะอ่าเราไปดูประเภทที่สองกันเลยจ้า ประเภทที่สองเป็นเครื่องเป่าลมไม้นะคะเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันคือ แต่เดิมเนี่ยเหตุที่เรียกว่าเป่าลมไม้นะลูกเนาะเพราะว่าวัสดุส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยในสมัยก่อนนะเขาจะใช้ไม้ทำเครื่องดนตรีอ่าในประเภทนี้นะลูกเนาะแล้วก็ใช้ช่องอ่าการเป่าลมเนี่ยผ่านช่องลมออกมาเขาก็เลยเรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่ง เขาจะมีลิ้นอ่าครูให้ดูลักษณะของลิ้นนะคะลิ้นเนี่ยทำมาจากไม้เนาะตรงนี้อ่า เนี่ยตัวนี้นะคะทำมาจากไม้ไม้นะคะแล้วก็จะปาดปาดตรงนี้จะบางๆนิดนึงซึ่ง ในประเภทนี้การเป่าก็จะเป่าลมเนี่ยผ่านลิ้นมาอีกทีนึงเสียงที่เกิดอ่ะมันก็จะผ่านลิ้นไม้ตัวนี้มานะคะอ่าเหตุที่เรียกว่าลมไม้เพราะว่าทำมาจากไม้นั่นเองทั้งเครื่องแล้วก็ลิ้นไม้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อน สำหรับเครื่องที่ ทำด้วยไม้แล้วก็เป่าลมผ่านช่องลมนะคะ อันแรกเลยคือฟลูตนะคะฟลูต ตัวที่สอง recorder อ่าอันนี้ก็เป็นขลุ่ยเรียกง่ายๆขลุ่ยฝรั่งอะไรประมาณนี้หลายคนก็ได้ได้เป่าบ้างที่ห้องเรียนครูนะคะ ต่อไปนะลูกเนาะที่ตัวที่มีลิ้นไม้อยู่ด้านในคือเป่าลมผ่านผ่านลิ้นไม้ออกมานะคะ คือแซกโซโฟนตัวนี้นะคะ ชื่อแซกโซโฟนนักเรียนเห็นบริเวณ อ่าปากเขาไหมตรงนี้นี่บริเวณปากของเขาจะมีแหลมๆออกมาใช่ไหมลูกนั่นแหละตรงนี้แหละที่เราเป่าลมผ่านเข้าไปแหละผ่านลิ้นไม้เข้าไปอ่าต่อไปเช่นเดียวกัน ผ่านลิ้นไม้เหมือนกันคือคลาริเนตนี่ปากเขาก็จะแหลมๆตรงนี้นะคะนี่ฟึบ โอเคอันนี้คือเครื่องเป่าลมไม้ต่อไปเป่าประเภทที่สองนะคะ ประเภทต่อไปประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองเมื่อกี้ลมไม้เนาะวัสดุทำมาจากไม้เนาะถึงแม้ว่าปัจจุบัน ตัวแซกโซโฟนเนี่ยทำมาจากทองเหลืองก็จริงแต่เรียกว่าลมไม้เพราะว่ามีอะไรลูกลิ้นอะไรอ่าลิ้นไม้มาดูอันนี้อันนี้นะเราจะเป่าลมผ่านท่อโลหะหรือว่าทองเหลืองนั่นเองนะคะอ่าก็คือเป็นทองเหลืองทั้งทั้งตัวเลยสำหรับเครื่องดนตรีประเภทนี้นะคะเครื่องเป่าลมทองเหลืองอ่ะเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ทรัมเป็ตนะคะลักษณะของทรัมเป็ตก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเสียงที่แตกต่างกันไปนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการกดตรงนี้อ่ากด ตัวสูบปั๊มตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะตัวที่สองทรอมโบนนะคะดูหน้าตาไว้แล้วจำให้ได้นะจ๊ะทรอมโบนก็จะใหญ่หน่อยแล้วก็มีอ่าที่ ชักชักแบบนี้นะคะ ยาวยาวยาวหน่อยนะก็จะเป็นการเป่าเนี่ยในโฆษณาเขาจะดึงเข้าชักเข้าชักออกแบบนี้เนาะอ่าเขาเรียกว่าทรอมโบนต่อไป French horn นี่ลักษณะก็จะเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะให้เด็กๆจำเอกลักษณ์ของเขาเป็น ลักษณะเฉพาะเนาะต่อไปนะคะลูกทูบาทูบาก็จะเป็นอ่า ตัวใหญ่นิดนึงนะคะจะเป็นลำโพงออกปากใหญ่แล้วก็เป็นก้นหอยเขาเรียกว่าก้นหอยวงรีละกันจำง่ายๆนะคะอ่าไปประเภทต่อไปเลยจ้า ประเภทที่สี่นะคะประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะคะหรือว่าคีย์บอร์ดนั่นเอง ลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดนะคะ เหตุที่เรียกว่าคีย์บอร์ดเพราะว่าเรียกเป็นการทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีเนี้ย ก็จะมีเขาเรียกว่ามีลิ่มนิ้วสำหรับใช้กดในการเปลี่ยนเสียงอ่าลิ่มนิ้วคืออะไรก็คือตรงนี้นั่นเองนะลูกนี่เห็นไหมเด็กๆเห็นไหมลูกที่เป็นสีขาวสีดำก็คือที่ที่เราไว้ใช้นิ้วสำหรับกดเนี่ยเขาเรียกว่าลิ่มนิ้วนะคะก็คือเป็นการเปลี่ยนเสียงโดเรมีฟาซอลลาทีอะไรต่างๆเนาะอ่าชิ้นแรกเราไปรู้จักกันก่อนเลย แอคคอร์เดียนนะคะอ่าใครสามารถออกเสียงตามครูได้นะคะแอคคอร์เดียนนะคะเวลา จริงๆเสียงเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปในการยืดยุบยืดยุบหลายคนเข้าใจว่ายืดยุบยืดยุบอย่างนี้แล้วเปลี่ยนเสียงเนาะไม่ใช่เสียงเนี่ยจะเปลี่ยนตรงนิ้วที่กดลิ่มนิ้วต่างๆอ่าต่อไปตัวต่อไปนะคะ เมโลเดียนนี่จริงๆแล้วเสียงมันเปลี่ยนได้เพราะตัวกดใช่ไหมลูกหลายคนเอ้ยเป็นเครื่องเป่าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเสียงไม่ได้ผ่านลม ไม่ได้ผ่านลมออกมาเนาะเสียงจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเรากดที่บริเวณลิ่มนิ้วสำหรับตัวนี้นะเราก็เลยจัดเป็นเครื่องลิ่มนิ้วนะคะ ต่อไปเปียโนอ่าเปียโนหลายๆคนรู้จักนะลูกเนาะก็จะมีลิ่มนิ้วเช่นกันอ่าพูดง่ายๆอะไรที่มีปุ่มไอ้สีขาวสีดำสลับกันแบบนี้อย่างนี้อ่าปุ่มกดอย่างเงี้ยแหละก็มันเรียกว่าลิ่มนิ้วก็คืออยู่ในเครื่องดนตรีประเภท ลิ่มนิ้วนั่นเองต่อไปจ้า มาถึงประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ เครื่องตีกระทบนะคะอ่าเครื่องตีกระทบก็คือ เครื่องเหล่านี้จะเกิดเสียงโดยการตี การสั่น การเขย่า การเคาะ หรือว่าการขูดเนาะ ซึ่งการตีเนี่ยอาจจะใช้ไม้ตี มือตี หรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากระทบกันทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ในกรณีนี้ครูจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะสำหรับเครื่องตีกระทบเนาะอาจจะมีประเภทแรกคือใช้สำหรับบรรเลงทำนองบรรเลงทำนองก็คือมีเสียงสูงเสียงต่ำมีโดเรมีฟาซอลลาทีต่างๆที่เสียงขึ้นลงสามารถบรรเลงเป็นทำนองได้นะคะอ่ามาดูเครื่องแรกเลยไวบราโฟนนะคะอ่าเครื่องที่สองเบลไลราอันนี้เราเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมเด็กๆเคยเห็นพี่ๆตีกันในขบวนพาเหรดงานกีฬาสีต่างๆเนาะของโรงเรียนเรานะคะบางคนเรียกนิ้งหน่องจริงๆชื่อของเขาชื่อจริงก็คือเบลไลรานั่นเองนะคะต่อไปนะคะระฆังราวนะคะอ่าแล้วก็สุดท้ายคือไซโลโฟนไซโลโฟนลักษณะจะเหมือนเบลไลลาแต่ว่า การถือนะคะเบลไลลาจะใช้สายสะพายแล้วก็ถือเดินตีใช่ไหมส่วนไซโลโฟนเนี่ย เสียงก็จะน้อยกว่านิดนึงนะทางเลือกเสียงน้อยกว่าแล้วก็จะเป็นไม้นะคะไว้สำหรับตั้งแล้วก็ตีนะคะเด็กๆจะเห็นนะคะ ว่าเครื่องตีกระทบที่มีหลายๆอันนะแบบนี้หลายๆเสียงแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องประเภทบรรเลงทำนองก็คือสามารถทำเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันไปได้นะคะ ประเภทเครื่องตีกระทบอีกประเภทหนึ่งที่ครูยกตัวอย่างมาดูนะคะ ก็คือประกอบจังหวะนั่นเอง เมื่อกี้ดำเนินทำนองบรรเลงทำนองใช่ไหมลูก อันนี้ประกอบจังหวะไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำไม่มีโดเรมีฟาซอลลาทีเนาะอาจจะตีเพื่อกระทบเพื่อใช้เป็นจังหวะเท่านั้นนะคะะดูนะ กลองใหญ่นะคะเด็กๆเคยเห็นเนาะจังหวะที่ตึ้งตึ้งตึ้งที่เราใช้เดินพาเหรดตึ้งตึ้งตึ้งนั่นแหละอ่านี่เรียกว่ากลองใหญ่นะคะ ต่อไปฉาบอ่าฉาบก็จะใช้ตีกระทบกันใช่ไหมลูก อ่าก็จะเป็นทำนองจะไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำฉาบก็จะมีเสียงเดียวใช่ไหมส่วนกลองใหญ่ก็เสียงเดียวเช่นกันเนาะใช่ไหมต่อไปกลองชุด กลองชุดเนี่ยเขาก็จะตึงตึงตึงนะแล้วก็มีฉาบช่วยเห็นไหมลูกกลองชุดเนี่ยก็จะไม่มีโดเรมีฟาซอลลาทีใช่ไหมลูกอ่าใช้ประกอบจังหวะเฉยๆแต่จังหวะก็จะแตกต่างกันไปได้เพราะว่ามีหลายมีหลายขนาดใช่ไหมลูกกลองชุดเนาะเขาประกอบไปด้วยกลองหลายขนาดอ่าแต่ไม่สามารถทำทำนองได้นะคะต่อไปแทมบูรินอ่าแทมบูริน หลายๆคนเห็นเนาะในการเข้าค่ายของเราอ่ะคุณครูหลายคนก็ใช้ตัวนี้เคาะนะคะอ่า แบบนี้นะลูกทุกอย่างของ เครื่องดนตรีนี้อ่าเป็นตีกระทบเช่นเดียวกับเมื่อกี้ใช่ไหมแต่แบ่งเป็นสอง ประเภทคือประเภทบรรเลงทำนองกับประเภทประกอบจังหวะจำง่ายๆนะลูกเนาะเครื่องดนตรีไหนที่มีหน้าเดียวอ่ามีหน้าเดียวไม่มีปุ่มเสียงหรือไม่มีลิ่มนิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่สามารถทำทำนองได้ก็คือใช้เพื่อประกอบจังหวะนั่นเองนะคะอ่าจบไปแล้วสำหรับ เครื่องดนตรีสากลทั้งห้าประเภทนะคะเด็กๆสามารถทำใบงานได้เลยหลังจบบทเรียนนี้นะคะใครไม่เข้าใจสามารถย้อนดูได้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าย้อนดูหลายๆรอบก็ได้นะคะถ้าไม่เข้าใจจริงๆติดต่อคุณครูมาใน Facebook ก็ได้นะจ๊ะแล้วพบกันบทเรียนหน้าค่ะ